โย ก็หลังจากที่มีคนไม่ได้มีรุ่นน้องขอเข้ามากันเยอะนะว่าอยากให้พี่ทำแบบว่าเล่าชีวิต การเป็นประธานให้หน่อยว่าพี่เจออะไรมามั่งพี่ผ่านอะไรมามั่งตั้งแต่ตอนเด็กจน พี่จบม หก แล้วก็ขึ้นมหาลัย นะก็จากที่พี่จบม หก ไปจากโรงเรียน น้องๆรู้จักกันดีในนามตี่ตงนะครับก็ แล้วว่าเดี๋ยวนี้พี่จะมาเล่าแล้วกันว่า ในวัยสิบแปดปีในโรงเรียนเอกชนอย่างนี้เนี่ย พี่เจออะไรมั่งนะครับก็เอาเป็นว่าเล่าประวัติ ตัวเองคร่าวๆก่อนกันก็ แนะนำตัวกันน่าจะรู้จักกันหมดแล้วแหละแต่ก็แนะนำตัวอีกรอบนึง โอเคก็ผมสวัสดีครับผมนายทัศนัยอินพิทินรู้จักกันดีว่าพี่เอิร์ธน้องเอิร์ธประธาน อีประธานหรือจะรู้จักพี่ในชื่อเล่นว่าอะไรก็ แล้วแต่ครับโอเคเอาเป็นว่า ไปเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับผมไป โรงเรียนแรกที่ผมเข้าไม่ใช่ตี่ตงนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ ผมไม่ได้เรียนอนุบาลที่ตี่ตงผมไปเรียนอนุบาลที่โรงเรียนวัดแถวบ้านที่ชื่อว่าวัดธัญรามขึ้นภาพให้ตรงนี้ นี่คือวัดธัญรามนะครับโรงเรียนเก่าผมในสมัยอนุบาลเรียนมาจนถึงป สองปุ๊บพี่สาวผม ขึ้นม หนึ่งไปต่อที่สคเขาสอบเข้าสค พอพี่เขาเข้าสคเนี่ยผมก็เหมือนแม่อยากให้ย้ายด้วย แบบว่าเอ้ยถ้าย้ายก็ย้ายมันทั้งคู่เลย แล้วผมมีพี่สาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อพี่อิน อ่าขึ้นรูปไปให้ตรงนี้ปุ๊บ นี่คือรูปพี่แกสมัยมัธยมตอนเรียนตี่ตงนะ โคตรอองนะ <laughs> ก็เขาเรียนอยู่ที่ตี่ตงนะครับเขาก็เลย เฮ้ยชวนมาเรียนที่นี่ไหมมันมีภาษาจีนนะมันมีครูต่างชาตินะอะไรอย่างงี้ผม แม่ผมก็เออก็โอเคก็ดีก็เลย ให้ผมไปเรียนที่นั่นสุดก็เป็น เหตุการณ์ที่ทำให้ผมได้มาเรียนที่ บ้านแพ้ววิทยาตี่ตงแล้วกันนะครับผมเข้าตี่ตงครั้งแรกตอนป สองในช่วงซัมเมอร์ พอเข้าไปมันจะเรียนซัมเมอร์ขึ้นม สามเอ้ยป สาม ก็ เข้าไปเรียนตอนนั้นรุ่นเดียวกันกับผมที่เข้ามาพร้อมกันมีมีไอเปา ไอเปาธนาทิพย์ชาวบ้านเกาะไอเฟิร์นพิทยาภา แล้วก็ไอบีมสมฤดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจขอโทษนะเพื่อน แล้วก็เหมือนจะเจอเจ้าวสุไอ้น้องวสุรุ่นน้องที่ตรงนั้นด้วยนะก็เลยนั่นแหละก็คือไปเรียนเป็นห้องแยกสำหรับคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาต้องเรียนจีนปรับพื้นเพราะว่า ไม่ได้เรียนอนุบาลที่นั่นเนาะก็เลยได้เข้าไปที่นั่นเหตุการณ์แรกเลยเนี่ยที่ค่อนข้างตาตึงใจผมเนี่ย คือตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นสายรถรับส่งระหว่างบ้านไปโรงเรียนถูกไหมผม ขึ้นรถสายเดียวกับรุ่นน้องคนหนึ่งที่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาเป็นรุ่นน้อง ชื่อเจ้ามุกผมเจอใครก็สวัสดีไปหมดอ่ะผมสวัสดีคนขับรถผมสวัสดีรุ่นพี่อะไรเงี้ยตอนมุกขึ้นมาผมก็สวัสดีครับพี่ มุกก็มองหน้าผมงงๆแล้วก็ยกมือไหว้ ก็เลยแบบไอ้เหี้ยเข้ามากูก็สร้างประวัติการแล้วอะแบบโอ้แต่เพิ่งมารู้ตอนหลังนะตอนที่น้องมันไอ้มุกมันมาบอกว่าเฮ้ยนี่นี่เป็นรุ่นน้องมันอยู่ปหนึ่งพี่อยู่ปสองนะเออก็ ก็หาดีก็หาดี โอเคเรามาเข้าเรื่องวิชาการบ้างแล้วกันแบบการเรียนช่วงแรกๆอะไรอย่างงี้ ยากไหมใช้คำว่าเรียนตามทันเพื่อนแล้วกันตอนนั้นใช้คำว่าตามทันก็เพราะว่าตอนนั้นมันยังเด็กๆกันอยู่มันก็ มันก็เลยตามเพื่อนทันแล้วตอนปสองเนี่ยมีวีรกรรมอย่างหนึ่งเว้ยตอนซัมเมอร์คือเหตุการณ์มันคือวันนั้นเป็น ก่อนตี่ตงมันจะมีจัดเล่นสงกรานต์แล้วสนามเนี่ยเป็นสนามเก่าเว้ยเป็นพื้นปูนลื่นๆที่พอโดนแป้งอ่ะ โหลื่นชิบหายเลยทรงตัวไม่ได้อ่ะ ผมจำได้ครับว่าวีคสาดน้ำใส่หน้าผมแล้วผมลื่นล้ม ฟันหน้ากระแทก <laughs> เออ นั่นแหละ ผมลื่นล้มแล้วฟันหน้ากระแทกจนฟันมันแหว่งนี่นี่ไปต่อฟันมา ให้หมอให้หมอต่อฟันให้ไม่งั้นมันจะน่าเกลียดผมไม่ให้หมอต่อฟันมาตั้งแต่ปสามโอเคขึ้นปสามมาผมก็เรียนแหละผมตั้งใจเรียนแต่ว่าผมได้อยู่ห้องสองเพราะว่าเด็กเข้าใหม่จะมักจะได้อยู่ห้องสองส่วนมากก็ได้ที่หนึ่งของห้องนะแย่งไอ้ไมลินเพราะว่า <laughs> ตอนนั้นผมค่อนข้างเด็กเนิร์ดแบบว่าเอาแต่เรียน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 อ่ะขึ้นรูปให้ว่านี่คือ นี่คือกู ใส่ชุดนักเรียนอยู่คนเดียวเพราะกูไม่มีชุดวิถีพุทธตอนนั้นตอนนั้นผมเป็นถ้าเรื่องที่ค่อนข้างจำมากที่สุดก็จะเป็นเราซื้อจีนที่ รุ่นนี้น่าจะจำได้ทุกคนชื่อว่าหลี่ยางเราซื้อ เป็นเหล่าซื้อที่ทำให้นักเรียนรู้จักหนังจีนเรื่องแรก ที่ชื่อว่าชีจ่ายพวกมึงรู้แน่กูบอกเลยมึงจำได้แน่แล้วผมก็เป็นลูกศิษย์รักเขาเขาชื่อหลี่หยางเราซื้อใช่ไหมเป็นแซ่หลี่ เขาก็เลยตั้งชื่อจีนให้ผมว่าหลี่จาเจีย นั่นนั่นคือสาเหตุที่ชื่อผมมีแซ่ด้วยความที่ ผมตั้งใจเรียนมากจนเขาให้ผมเป็นลูกรักคนหนึ่งผมก็เลยได้แซ่หลี่จากเขาโดยปริยายนั่นแหละครับปสี่ปห้าเนี่ยเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างจะเสพติดกีฬา เพราะว่าเพื่อนผมมันก็เล่นกันเยอะนะพวกเจ้าทีเจ้าเติ้ลเจ้าเซฟพวกไอ้นายอะไรเงี้ยผมเห็นมันเล่นบอลแล้วแบบไอ้เหี้ยสนุกว่ะอยากเล่นด้วยก็เลย เตะบอลเริ่มเริ่มเริ่มหัดหัดเตะบอลแต่ว่ามีการละเล่นอย่างที่ผมคิดว่ารุ่นผมเป็นรุ่นบุกเบิกคนแรกมันคือการเตะฝาเวน้องแต่ถ้าให้ดีจะเป็นฝาโออิชิเว้ยเพราะตี่ตงแม่งขายแม่งขายโออิชิแล้วตอนนั้นอะฝาในขวดโออิชิอะแม่งหาได้ยากมากเพราะว่ารุ่นพวกกูอะเก็บไปหมดเลยสต็อกโออิชิเพิ่มขึ้นนะกูบอกเลยหรือไม่ก็ถ้าอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยนะเว้ยน้อง มันจะมีไอบอลยางกลมๆเล็กๆอะไออ้นอะไรเงี้ยมันก็ซื้อไอบอลยางโง่ๆลูกเล็กๆอะมาเตะกันเว้ยนั่นน่ะคือการละเล่นตอนเด็กที่เออสุดยอดว่ะรุ่นเราแม่งบุกเบิก <laughs> โอเคแล้วมาช่วงสำคัญสำหรับผมเลยจะมีสองช่วงคือช่วงที่เจอเสื้อขิมกับช่วงที่ครูก๊อฟดึงตัวไปแข่งฟุตบอลเริ่มจากช่วงที่แข่งบอลก่อนแล้วกันเนาะตอนนั้นเรา เตะบอลมาสักพักหนึ่งแล้วจนเราขึ้นปห้ามาเราก็ไปเตะกับรุ่นพี่ใช่ไหมก็ปหกมหนึ่งอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็กลัวแหละเพราะรุ่นพี่มันตัวใหญ่ <laughs> ตอนนั้นไม่ได้สนิทไม่ได้สนิทกับรุ่นพี่มากแบบเราเก็บตัวอยู่กับแต่กับเพื่อนใช่ไหม แบบเฮี้ยกลัวว่ะไม่รู้เหมือนกันว่าครูบ๊อบครูก๊อฟเขาเห็นแววอะไรตัวผมตอนนั้นนะเขาแบบเขาคัดตัวเอาผม ไปคัดกับเด็กระดับเขตเอาเป็นตัวแทนเขตไปแข่งเว้ย เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ปึ๊บนี่รูปนี้ ตำนานสัตว์ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นรุ่นแรกหรือเปล่าที่ไปไม่รู้เหมือนกันแต่มีพี่เสกพี่เมธพี่พีรพัฒน์เอ่อพี่นิว พี่โอ๊ตพี่ต๊อก มีผม <laughs> ดูหน้ากูดิไอ้เหี้ยทรงนักเรียนแล้วหน้ายังหาเรื่องไอ้สัตว์ <laughs> จริงๆอ่ะผมคัดไม่ผ่านนะเว้ยแต่ว่า มันไม่ครบทีมมันแบบทั้งตัวจริงทั้งตัวสำรองเนี้ยมันไม่ครบเขาก็เลยให้พวกผมอ่ะแข่งกันด้วยการ วิ่งแข่งแล้วผมจำได้แล้วผมแบบสับตีนแตกแบบ แบบกูสับตีนแตกเลยแบบกูแบบวิ่งเลยอ่ะกูแบบวิ่งแบบหน้าตั้งแบบ กูต้องติดอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ติด ติดแบบว่าเฉียดเฉียดเลยอ่ะก็ได้เป็นตัวแทนเขตไปก็น่าน่าจะไปแข่งเจ็ดริ้วแล้วก็ โดนเขายำตีน <laughs> เละเลยโอเคเรื่องถึงเจอเชอร์คิมเชอร์คิมวัน first impression ครั้งแรกที่เจอเลยนะเด็กมปลายครับเชอร์คิมอะรู้สึกว่าเหมือนเด็กจบใหม่ที่มาเข้าเป็นครูอะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ นี่คือเชอร์คิมสมัยเหมือนเด็กมปลายทั่วไปมาก แล้วเข้ามากูแบบว้าวนะเว้ยเพราะว่า ไม่เคยเจอแบบคนต่างชาติมาก่อนในชีวิตเราก็เลยเข้าไปตีสนิทกับเขานะครับก็สนิทกับพี่แกนะจนตอนนี้แม่งเป็นพี่ชายไปแล้วแล้วก็ แชท Happy Birthday เขาไปเขาก็ไม่ตอบแชทกูสักทีเชอร์คิม ตอบกูหน่อยพี่ชาย answer me please bro นั่นเป็น first impression ของเชอร์คิมเนาะก็ตีสนิทจนสนิทนะก็ไปแข่งผมไปแข่งกับเขาแทบทุกรายการเลยทุกอย่างที่มีที่เป็นอังกฤษ ที่มีเชอร์คิมผมไปแข่งโอเคขึ้นมาป หกแขนข้างซ้าย ข้างนี้ เดาะครับตอนนั้นผมเป็นโกไว้ผมจำได้ผมเป็นโก แล้ว เหมือนพอเป็นโกอ่ะเราจะชอบแบบว่า action ที่มันเยอะๆแบบต้องล้มลงไปเซฟเหมือนกวินบินได้อ่ะตอนนั้นกวินบินได้กำลังแรงจังหวะลงอ่ะแขนผมมันลงไปตรงๆเว้ยแบบ มันลงไปแบบเก้าสิบองศาแล้วมันแบบ ปึกลงไปอ่ะผมโดนยิงเข้าใช่ไหมแล้วผมก็วิ่งออกไปเลยเว้ยเพราะว่าเฮียมันเจ็บ แล้วตอนนั้นไอ้ก้าวมันวิ่งมาหาผมเว้ยแล้วมันมันนึกว่าผมหัวเราะเว้ยเพราะผมลงไปนอนอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบ ไอ้เหี้ยโคตรหาไอ้ก้าวไอ้ก้าวมันไอ้ก้าวมันมันจับไหล่มันจับไหล่ผมแบบนี้เว้ยแล้วมันก็หัวเราะ <laughs> มันนึกว่ากูหัวเราะเว้ยไอ้เหี้ยกูแบบเออหล่อเท่วะไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ยนั่นแหละปสามฟันหักปหกเข้าเฝือกที่แขนแขนดอกโอเคเดี๋ยวมาเล่าต่อมาทีนี้มามหนึ่งมหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่เพื่อนเก่าๆก็เริ่มออกกันไปเนาะบางคนก็ไปสกนบางคนก็เทคนิคก็โอเคว่ากันไปเราแต่ผมเลือกต่อที่นี่นะครับมหนึ่งเป็นครั้งแรกที่เพื่อนผมได้เข้าวงโยผมว่ามันเฟี้ยวเพราะว่าทุกคนได้ยืนอยู่ที่เดิมแต่ว่าไอ้เหี้ยมึงไปเล่นดนตรีให้แบบ ไอ้นี่ฟังอ่ะเออแบบ ที่ผมว่ามันเท่อะเออผมว่าเป็นนักการเป็นนักดนตรีมันเท่เว้ยผมก็เลยเลือกจะเล่นดนตรีเป็นไอ้นัทไอ้ซอนไอ้คิวแล้วก็ ไอ้ไอซ์แล้วก็อ้นห้าคนนี้ได้เข้าไปก่อนในวงผมรู้สึกว่าเฮียเท่ว่ะมึงเชี่ยเพื่อนคนอื่นมึงเข้าแถวอยู่ตรงแถวเดียวกันแล้วไอ้เชี่ยนี่มึงไป อยู่แถวคนละแถวแบบเชี่ยเท่ว่ะกูอยากเป็นอย่างนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่นไดโนซุงรุ่นแรกตอนแรกเข้าไปผมเก่งมากเลยเว้ย แบบไอ้นัทเป็นคนชวนใช่ไหมผมก็อยากเล่นอย่างเดียวกับไอ้นัท เออผมว่ามันเท่ผมก็เออเริ่มที่ snare ครับครั้งแรกที่ผมออกไปตีนะเว้ย เก่งตีมั่ว ตีไม่เข้าจังหวะตีคอมเร็วไป เออแบบเฮียเยอะมากอ่ะการละเล่นอย่างนั้น ตอนพักสิบเนี่ยเตะฝาเริ่มโดนน้อยลงเพราะว่าเริ่มโดนด่าเพราะว่าเล่นเราขึ้นห้องช้าการละเล่นตอนนั้นเลยต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาเล่นในห้องแทนเป็นมันจะมีสองอย่าง หนึ่งเลย ไอ้หนังยางหนังยางแบบเนี้ยหนังยางแบบนี้แล้วเอากระดาษมาปั้นๆให้มันหนา แล้วก็ดึง ให้มันเป็นกระสุนเว้ย โคตรเจ็บไอ้สัสโอ้ยเฮียเจ็บว่ะแต่ตอนนั้นไม่รู้เล่นเฮียอะไรกันดูปัญญาอ่อนกันไม่ได้เฮียแล้วก็การเล่นหนึ่งอย่างเลยการไฟแวนการ์ดตอนเด็กอนิเมะเรื่องแรกที่ดูครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย คือการไฟแวนการ์ดเว้ยแล้วเราชอบตัวเอกอยู่แล้วเซนโดไอจิ เราก็แบบ ใช้เลย deck Royal Paladin อะกูใช้เลยกูแบบกูกูจะเป็นตัวเอกอะ I I am I am the main character อะ แบบพี่ชายคิดว่าพี่ชายเป็นตัวหลักอะอย่างนั้นเลยกูแบบจัด deck ปัญญาอ่อนนะก็ฮาฮาขึ้นมามสองครับผมได้เริ่มเข้าวงสากลครั้งแรกเข้าไปเพราะว่าเพื่อนผมเข้าไปอะไรกันตอนนั้นมีไอ้ไอเข้าไปในวงนะครับกับไอ้นัทนัทเป็นนักร้องไอเป็นมือกลองผมเห็นแล้วแบบเฮียเท่ว่ะพี่มอสพี่ฟูพี่หนุนพี่โอมพี่ออยอะเช็ดแร่ จับกีตาร์แล้วแบบ อู้หล่อไอ้สัตว์อยากได้จำได้เลย เอ่อตอนที่เล่นเวทีใหญ่ไดโนเสาร์ทุกคนร้องเพลงตามอ่ะ โอ้โห ลุกอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้ถ้าหากหาคลิปให้ว่าเนี่ยคือบรรยากาศ ก็เลยเริ่มเข้าเริ่มเข้าเล่นสากลนะครับเริ่มที่คีย์บอร์ดจนตอนนี้ก็ยังเป็นคีย์บอร์ดอยู่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้ผมได้มาเล่นดนตรีจนถึงณปัจจุบันนี้ ครับโอเคมาถึงตอนมสาม ตอนที่ค่อนข้างจะมีอะไร ให้ติดตามเยอะแล้วกัน <laughs> เข้าเรื่องแรกเลยโควิดคือสิ่งที่ค่อนข้างจะตัดชีวิตช่วงหนึ่งในวัยมต้น มากๆเลยอะแบบค่อนข้างเสียดายนะครับที่มสามมันเป็นยุคโควิดพอดีตอนนั้นก็เรียนออนไลน์อยู่ในห้องก็จริงๆถามว่าพวกกูเรียนไหมไม่เรียน ตอนนั้นผมก็นั่งเล่นบอลโล บอลโลมายังวะ ไม่ดิ ผมจำได้ว่าผมอยู่ในดิสอะแล้วก็นั่งเล่น Minecraft เข้ามินิเกม หรือไม่ก็แบบ เล่นโดด พับจี กันอะ โดด พับจี กันแบบว่าตอนเรียนออนไลน์อะพออาจารย์ถามก็แบบเปิดไมค์ไปตอบบางทีก็ปล่อยไปเลยแล้วบอกว่าอ๋อไปเข้าห้องน้ำมาครับเมื่อกี้ใครเรียกอะไรผมหรือเปล่า โคตรที่ก็ก็หาดีครับแต่ว่าค่อนข้างจะเสียดายเนาะที่ช่วงปลายๆติดโควิดแล้วแบบไม่ได้เจอหน้าเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็เสียดายครับเสียดาย ทีนี้เรามาเข้าเรื่อง love love มากดีกว่าก็คือเรื่องความรัก ใช้คำว่าเป็นคนแรกที่จริงจังที่สุดแล้วกันแล้วแบบว่า ในวัยกำลังโตเนาะน้องๆที่อาจจะอยากรู้ว่าแนวคิดเป็นยังไงในวัยนั้น สำหรับพี่ในวัยนั้นเนาะเพราะว่าก็เห็นมีถามกันเข้ามาว่า มอต้นพี่เคยมีแฟนไหมคะแล้วเป็นยังไงมั่งก็จะเล่าให้ฟัง แต่ว่าผมเฮี้ยเองใช้คำว่าผมเฮี้ยเลยแหละ ไม่ได้เฮี้ยในเชิงว่าผมไปนอกใจหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมทำตัวไม่ดีใน ฐานะของคำว่าแฟนคนหนึ่งนะครับจริงๆด้วยความที่วัยเป็นเด็กอะเนาะเราก็ยังไม่รู้มีความสนุกความตื่นเต้นนะครับแบบว่าอย่าจับมือกันเว้ยมันแบบพอโดนเพื่อนแซวเงี้ยแบบเอ๊ะ แบบเอ๊ะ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 อะไรเงี้ยเออแบบแบบแค่แค่ไปนั่งด้วยกันในห้องนะแล้วแบบพอกูพอผมหันไปมองหน้าไอ้ซอนนะเว้ยผมก็แบบ ไอ้ซอนก็จะยิ้มแบบ ไอ้เนี้ย อะไรเงี้ยแบบมึงเข้าใจปะมันมันจะเขินๆเว้ยแล้วแบบไอ้เหี้ยมันตื่นเต้นอ่ะเออก็เนี่ยมันถือว่าฮาดีผมจะพูดไงดีคนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอผมว่าดีที่สุดละผมว่าดีที่สุดไม่ไม่ไม่มีใครดีกว่าเขาผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมใช่ไหมตอนนั้นเล่นเกมมีได้ได้คอมเครื่องแรกแล้วก็ยังเป็นเครื่องนี้ผมติดเกมอ่ะเออผมตอนนั้นผมไม่เอาเหี้ยอะไรเลยนอกจากเกมแบบแล้วเขาดูแลใส่ใจรายละเอียดอะไรค่อนข้างดีมากดีจนผมรู้สึกผิดมาจนถึงณตอนนี้นะครับที่ ผมไปทำตัวไม่ดีกับเขาณตอนนั้นอืมแต่ว่าผมก็มีความสุขกับเขาแหละที่เขาได้มีความสุขอยู่แล้วในณตอนนี้เนาะปัจจุบันเขาก็มีความสุขดีผมก็ ดีใจแล้วที่เขาแบบเออได้เจอคนดีๆอะไรอย่างงี้อืมเขาโตเขาโตเขามีความเป็นผู้นำมากกว่าผมมากนะครับณตอนนั้นตอนนั้นผมก็ โง่เนาะเอาแต่เล่นเกมโอเคเรื่องนี้จบไปต่อไป เรื่องใหญ่เตะบอลอีกแล้ววีรกรรมเยอะมากไก่เตะบอลเนี่ยเหี้ยเตะบอลกลางวันครับปกติเตะบอลกลางวันมันมีสองมันมีสามคนในเหตุการณ์เว้ยไอซอน ผมแล้วก็ไอบอลไอซอนกับไอบอล มันจะวิ่งเข้าไปเว้ยเพื่อที่จะแย่งบอลกันแต่คือผมกะว่าจะ ผมเร็วมากตอนนั้นแล้วผมผมแซงแน่ผมกะจะแบบควักบอลไปแล้วปุ๊บกูจะแซงไปเลยกูจะติดจรวดแล้วแบบเลี้ยงต่อไปเลย สุดท้ายครับตีนผมแตะบอลบอลไปแต่ตัวขัดอยู่ตรงกลางระหว่างขายบอลกับขายซอนผมกระโดดออกมาขาเดียวตอนแรกพยายามจะเดินแหละรู้สึกว่าเหี้ยขาแม่งไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลยว่ะแบบมันเดินไม่ได้อะมันแบบเออมันมันเหี้ยมากอะตอนนั้นอะเจ็บแบบเออมันเจ็บน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ตึงตาตึงใจที่สุดในชีวิตเรื่องนึงละก็ นั่นไหมครับสุดท้ายก็ขึ้นกระบะปักไปแล้วมีครูผู้กันประคองอยู่ข้างหลังนะครับไปโรงพยาบาลไปเข้าเฝือกก็ เดินไม่ได้มาสามเดือนไหมไม่รู้ครับแต่เป็นเดือนหลายเดือนโอเคช่วงมต้น เราปล่อยไว้นะเท่านั้นมาถึงช่วงพีคอีกช่วงหนึ่งก็คือมปลายเพื่อนต่างคนต่างออกไปนะครับไปเรียนตามทางของตัวเองส่วนผมบาสบิวจอมผู้ชายที่เป็นเพื่อนกันสี่คน ยังเลือกที่จะต่อที่นี่ครับเนื่องจากแม่ผมไม่ให้ไปไหน นะครับจริงๆผมอยากจริงๆผมจะเป็นเด็กสคนะครับผมจะเป็นเด็กสคแต่ว่ามันการเดินทางมาลำบากครับจริงๆมันจริงๆไม่ลำบากนะ แต่คือตอนนั้นน่ะแม่เขาอยากให้เรียนที่นี่มากกว่าเพราะว่าเขากลัวผมไปหลุด นะครับเขากลัวผมไปหลุดมีโอกาสที่ผมหลุดไหมก็ถ้าผมได้ไปเรียนที่นู่นผมว่าผมมีโอกาสหลุดโอเคเรามาเริ่มที่ม สี่แม่ผมเนี่ยเขายังห่วงยังให้เรียนออนไลน์ในเมื่อเขาให้บอกว่าเรียนออนไลน์ได้ก็เรียนออนไลน์ไปก่อนเถอะ โอเคก็เลยเรียนออนไลน์ครับ แล้วสิ่งที่ผมทำคือกด Valorant ยันตีสามครับกับไอเต้ไอดีมไอปื้มไอพี่ เย้ขึ้นรูปไปให้นี่ครับ นี่คือ The Gang ที่กด Valo ยันตีสี่ แล้วก็ผมตื่นเก้าโมง <laughs> ตื่นเก้าโมงเข้าห้องเรียนไม่ทันด้วยคาบแรกไอ้เหี้ย <laughs> ก็บรรยากาศมันเปลี่ยนครับผมเริ่มรู้สึก เหงาเพราะว่าเพื่อนหลายๆคนที่เราแบบสนิทมากๆเริ่มออกไปอะไรเงี้ยตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบว่ามีชื่อมีเสียงอะไรมากในโรงเรียนมันก็ไม่ได้มีเพื่อนรุ่นน้องเยอะทีนี้เรามาสู่กันในช่วงม ห้าเรื่องแรกเลยก็คือพี่หนุนพี่โอมพี่กรณ์พี่อะไรพวกเนี้ยออกหมดก็เหลือแค่ผมคนเดียวกับไอ้ พี่อ้วนรุ่นมสามนะครับผมเรียกคนแรกมาเลยคือจ่าจอมครับจ่าเฉยคนนี้ส่วนส่วนหลักเลยครับเพราะว่าทำเป็ดเขานี่ต้องต้องยอมให้เขาครับเป็นพี่มอสเวอร์ชันสองครับหน้านิ่งแต่ว่ากวนส้นตีนครับไอ้เหี้ยจอมเนี่ยไอ้สัตว์ หรือยางก็ให้ไอ้เจ้าพีไปหามาก็ได้เจ้าพีมเจ้าม่อนพวกนั้นนะก็ทำวงใหม่แล้ววงสากลเนี่ย ก็ทำกันใหม่ครับก็คือมีผมที่เป็นมือคีย์บอร์ด บาสกีตาร์ตัวรองบิวมือเบสแล้วก็จอมเป็นกีตาร์ตัวหลักทีนี้วงมันขาดมือกลองครับแล้วไอ้ไอ้พอจบมสามไปมันไม่ได้เรียนครับมันไปทำงานกับพ่อ ผมเลยเฮ้ยไอ้ ไอ้ มึงมาช่วยตีกลองให้กูหน่อยดิแบบกูไม่รู้ว่าจะมีใครที่ตีกลองได้ดีกว่ามึงวะกูอยากได้มึง เออมันก็เลยเออถ้าวันไหนกูว่างงานอ่ะกูตีได้กูซ้อมไม่ได้ มันก็เลยอ่า โอเคทีนี้ดีมทีมในหัวผมมาแล้วครับไดโนซุงวงสอง สนุกครับแต่ว่าเหนื่อยนะใช้คำว่าเหนื่อยมากเพราะว่า พอเริ่มใหม่มันแบบสอนทุกอย่างเราต้องโยกไปเป็นเล่นแซกเราต้องสอนจังหวะน้องใหม่จังหวะกองฉาบทุกอย่างเราสอนใหม่หมดเลยครับมันเลยเหนื่อยแต่ก็ โชคดีนะที่ได้ไอ้เจ้าพีอ้วน โอ้ยถ้าไม่ได้พีอ้วนนี่กูหนักมากนะครับก็อืมโอเคทีนี้มาเรื่องต่อไป เรื่อง ประธาน นะครับผมทำประธานใช่ไหมมันมห้าก็จะต้องแบบทำป้ายหาเสียงเนาะ ผมก็ค่อนข้างจะด้วยความนิสัยผมเป็น friendly กวนส้นตีนหน้าถีบนะครับนั่นคือนิสัยผมค่อนข้างจะสนิทกับรุ่นน้องได้ง่ายแล้วกันเพราะว่าผมไม่ถือตัวนั่นแหละครับตามสไตล์ตามสไตล์นะก็ เลือกตั้งประธานประมาณนั้นครับมาถึงเรื่องต่อไปครับช่วงสุดท้ายของชีวิตผมที่ตี่ตง ม หก นั่นเองพอชนะเลือกตั้งประธานเนี่ย พอการเรียนเนี่ย มันก็ดีขึ้นแหละครับมันดีขึ้นกว่าม สี่ เยอะแต่ว่าด้วยความที่ ผมเริ่มมีกิจกรรมใช่ไหมผมก็เริ่มหาทุนละมีสองทุนเลยตอนแรกนะตอนนั้นก็คือหนึ่งทุนจีนที่ตี่ตงกับสองคือทุน พี เอ เอ็ม ที่เข้ามาเพราะว่าเป็น เอ็ม โอ ยู กับตี่ตงไว้นะครับที่ ที่พี่เกตเขาไปเรียนนะครับพี่เกต รุ่นพี่ออยนั่นแหละครับที่ไปเรียนตอนแรกผมเอาทุน พี เอ เอ็ม นะเพราะว่าผมตั้งใจว่าผมไม่อยากเรียนจีนแบบ เฮ้ยผมชอบอังกฤษมากกว่าผมก็เลยอยากไปเรียน พี เอ เอ็ม นะครับผมก็เลยเลือกที่จะไปเรียน พี เอ เอ็ม มากกว่าตอนนั้นพอผมรู้สึกว่าผมได้ทุนแล้วเนี่ยผมเซ็นรับทุนไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าเซ็นยืนยันสิทธิ์นะครับก็ รับทุนไปแล้ว ปล่อยจอยครับการเรียนค่อนข้างเยอะนะครับในห้องผมไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่แต่ว่า อ่านจำแล้วผมสอบได้ผมก็เลยโอเคแล้วนะครับแล้วผมก็เอาเวลาเรียนเนี่ยไปสู้กับกิจกรรมแล้วก็ ไปสนิทกับรุ่นน้องหลายๆคนนะครับแต่เลยจะสังเกตว่าพอผมเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยรุ่นน้องทุกคนแม่งทักผมหมดเลยนะเว้ยทีนี้เนี่ย กิจกรรมทุกๆอย่างในโรงเรียนอ่ะ มันก็ต้องเป็นสภานักเรียนรับผิดชอบถูกป่ะ ทีนี้ผมก็ทำทุกอย่างเลยเว้ย ตั้งแต่นักพากย์เดี๋ยวขึ้นภาพเรียงไว้เลยนักพากย์บอล มือดนตรีมือกีตาร์เป็นวงโยเป็นดรัมเมเยอร์เป็น ไอ้ฤาษีแสดงละครคือแบบ โอ้เป็นประธานในการพูดเปิดเป็นตีกลองจีนเชิดสิงโต โอ้ ผมทำทุกอย่างในโรงเรียนนะครับ กูเป็นภารโรงอะไอ้เหี้ยกูกูเป็นยังกระทั่งภารโรงไอ้เหี้ย <laughs> ทำทุกอย่างแต่ว่าสนุกครับผมผมทำเพื่อความสนุกเนาะผมทำเพื่อความชอบผมอยากสนิทกับรุ่นน้องแล้วว่า เออผมอยากแบบ สร้างชื่อให้ตัวเองกู้กู้ชื่อเสียงตัวเองกลับมาด้วยจนผมได้มีป้ายติดหน้าโรงเรียนนะครับเด็กดีศรีสมุทรสาคร ตบมือ สรุปแล้วนี่ก็เป็นประวัติผมคร่าวๆเนาะที่มีกับโรงเรียนนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเกิดจะมาเล่าเรื่องแบบว่าเรื่องถ้าน้องอยากฟังเรื่องอะไรอะแล้วพี่มีเวลาเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังโอเคเอาเป็นว่าสกิดสกิดพี่มาได้แล้วเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวพี่ทำให้น้องๆฟังเนาะก็ ขอบคุณน้องๆนะที่มาฟังประสบการณ์ชีวิตในวันนี้แล้วก็อะไรที่พี่พูดไปเนี่ย เป็น entertainment แบบว่าเหตุผลในการ entertain แล้วก็ไม่อยากให้เครียดนะครับแล้วก็นี่คือประสบการณ์ที่พี่เจอมาจนทำให้พี่โตมาเป็นตัวพี่ในเวอร์ชันนี้ที่ ยังดีไม่สุดหรอก มันไม่มีใครดีไปทุกอย่างหรอกครับแต่ว่าเราก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะจนเป็นตัวเราในอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับก็ ขอบคุณน้องๆแล้วก็อาจารย์แล้วก็คุณครูทุกๆคนนะครับแล้วก็คนที่ทุกๆคนที่รับฟังอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่สำหรับเรื่องเล่าใน อี พี หน้าเนาะก็ เจอกันครับคุณครูทุกคนหวังว่าจะสบายดีครับขอบคุณมากครับที่รับฟังแล้วเจอกันนะครับทุกๆคน ขอบคุณมากครับ ก็จริงๆคลิปนี้ผมตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะได้มานั่งตัดจนมันเสร็จสักทีเนาะจริงๆอัดไปตั้งแต่ต้นปีละ หวังว่าจะลงก่อนปีใหม่แต่ก็ไม่เสร็จไม่ทัน <laughs> นะครับเพราะว่างานมหาลัยมันเยอะ ก็ ฝากถึงทุกคนที่ที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะครับ ก็หวังว่าคุณครูที่ทั้งย้ายไปแล้วหรืออาจจะได้ดูคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ คิดถึงเสมอครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ สอนให้ ไอเด็กคนนี้ โตขึ้นมาได้เป็น คนคนหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆความทรงจำทุกๆประสบการณ์ ทุกๆข้อผิดพลาด ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้นะครับว่า ผมนั้น ก็คือมนุษย์คนหนึ่ง นะครับ ที่ ก็กำลัง ค้นหาว่าจริงๆแล้วชีวิตผมกำลังต้องการอะไร ต้องการทำอะไร นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆความทรงจำทุกๆ memories แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาเป็นบทเรียน ที่ดีให้กับชีวิตผมนะครับ แล้วก็ น้องๆเป็นไงกันบ้างครับ สบายดีไหม ทั้งที่ย้ายไปแล้วหรือว่าทั้งอยู่ที่ตี่ตงเนาะก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะสบายดีนะครับ แล้วก็เพื่อน เพื่อนทุกคนเนาะที่ เคยได้เรียนด้วยกันตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมเนาะ ก็หวังว่าพวกมึงจะสบายดีนะเว้ย กูรอดูความสำเร็จของพวกมึงอยู่ แล้ว ในโอกาสข้างหน้าไว้เจอกันเว้ย ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ เข้ามาฟังเด็กคนหนึ่งเนาะนั่งบ่น นะครับ ก็ ไว้เจอกัน ในภายภาคหน้าครับ ขอบคุณมากครับ